สวัสดีครับคุณผู้ชมแฟนช่องมหาเฮงรวยนะครับ วันนี้ผมมาที่วัด อุทยาน พุทธอะไรประมาณนี้แหละ เดี๋ยว ผมจะไปดูเขาบอกว่ามีตุ๊กแกดำอยู่นะเดี๋ยวไปตามไปดูแล้วมีตัวเลขด้วยครับ มีต้นตะเคียนด้วยนะฮะประมาณ
จบลงเยอะนะ
บอรหมดเองนมบานบอรหมดเอง
อ๋อ
เออหมดเองหมดเจอเนี่ยมาแตรกันไง
อืม
เนี่ยก็ว่าปรึกมันได้เลยกันเนี่ย
คือ มาคือจะมีสองสององค์สองร่างมาเมื่อคืน แล้วเขาทรงได้เลขอะไรมาลูก
ไอ้ สามสี่ห้านี่ หนึ่งห้า
อืม ถาม
ตั้งแต่มาช่วงก่อน
ในช่วงก่อนท่านให้เลขอะไร
แต่เขาไม่ได้เป็นให้ตัวเลขเป็นก็ให้เงินแต่มาหกบาท
อ๋อให้
และที่ครั้งที่สองก็ห้าบาท ห้าบาทและครั้งที่ สามก็สี่บาท
อ๋อ
ให้ทีละบาททีละบาทก็ยิ้มให้ที่ยกให้ทีละบาทอย่างเงี้ยหกห้าสี่สองห้าไม่มี
อ๋อทีละบาท สองห้านี่ขันเหรอขันครูปะไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีแค่สองห้าไม่มี
ไม่มี หกห้าสี่
ตัวเดียวเลยหลวงปู่สวงตัวเดียว
ตัวเดียว แล้วก็เลขทรงเมื่อคืนเป็นเลข
อ่าสามสี่ห้ากับหนึ่งห้า
สาม สามสี่ห้ากับหนึ่งห้า
อ่า
เมื่อคืน
อืม
เมื่อคืนเขาทรงกี่ทุ่มเหรอครับ
มันเกือบสามทุ่มมั้ง
เกือบสามทุ่มเหรอ
อืม
อ๋อ
เกือบสามทุ่มเลยแหละ
เสียดายนั่นไม่ได้มา
มาเลยเป็นคนไปบูชาเขามา
อืม
บูชาเขามาก็แกะสลักแกะอะไรอย่างดีนะแต่ว่าให้เลขเขาถูกตลอดเลยเออ
อ๋อ
ขนาดเมื่อวานก็ถ่ายรูปก็ยังเห็นนั่นถ่ายรูปอย่างนี้ก็ยังเห็นนี่
ครับ อ๋อ
ในรูปนี้ก็ยังเห็นนี่เอาเอาชุดมาถวายก็ยังเนม
ยัง
ดูรูปในรูปภาพนี้ดีกว่านี่มันชัดนี่อัสรา ไอ้ที่ป่าไม้ที่มันเคย มานี่ทำงานอยู่นี่มันไปถ่ายรูปมันเห็นมันยืนมองอย่างนี้เลยนี่
อืม
เออแต่ว่าถ้าทำภาพมันเมื่อกี้นี่มันมันลบแล้วมันลบออกแล้วเปลี่ยนใหม่เนี่ย
อืม
ให้รูปเขาเนี่ยนี่ ที่เอามือมานี่มือเขา เล็บอย่างนี้ชัดเลยนี่นี่เห็นไหม
เรียบชัดเลยเนาะ
เออนี่ชัดเลยนี่
เห็นเห็นชัดเลยเนาะ
เห็นชัดเลยนี่ นี่
โอ้เห็นชัดมากเลย
เห็นชัดเลยนี่ดูหน้าตาเลย
เป็นหน้าเลย
เออ
อ๋อเป็นหน้าเป็นมือนะครับเป็น
อืม
เป็นมือเลยนะ
เดี๋ยวให้พี่เดี๋ยวให้ถ่ายไว้นานๆสักหน่อยให้เขาดู
อืม
นะ
อืมเดี๋ยวเอามาจับถ่ายนะ
เสียดาย
แม่ตะเคียนก็เป็น
มาคาแต่แม่ตะเคียนแหละแต่ว่าชื่อมันมีอยู่
มือออกมาเลย
ไอ้ชื่ออะไรโน่ลืมแล้วนี่
แล้วมีใบหน้า
เหรอ
เป็นคล้ายใบหน้าก็มี
คนเข้าทรงเขาไม่ได้บอกว่าชื่ออะไรใช่ไหม
มือ นะครับ
บอกอยู่แต่เขาบอกอยู่วันนั้นเขาก็บอกอยู่แต่มาลืมแล้ว
ก็ มาที่จะเอา วันนั้นเป็นการที่
อืม
อืม
วันตรัง
อันนี้นู่นในรูปพญานาคนะ
อู้เห็นตาเลยเนาะ ชัดมากเลย
ว่าเครื่องนี้ไอ้เครื่องเก่าที่เราไป
เครื่องเก่า
เครื่องเก่าที่เราเอาเลยเลยโทรเอาพ่อมา
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะ
อืมคืน ไอ้นั่นลืมแล้วมันลืม ที่เขาบอก
อ๋อ ร่างทรงเขาเคยบอกเนาะ
นะเนี่ยจะมาบูชาเขามากันมากันเลยทุกคน
อ๋อเมื่อคืนเขามาเข้าทรงตรงนี้เหรอ
อืม
อืม
ไอ้ที่ได้ หกหนึ่งห้าเนี่ยนะ
ไม่ใช่เออ สามสี่ห้า กับห้ากับหนึ่งห้า
สาม สามสี่ห้า กับหนึ่งห้าอ๋อที่รูปรูปเมื่อกี้ที่ที่เห็นชัดที่เห็นว่าเป็นมือ
ที่เห็นรูปเขานี่นี่จะเห็นชัดเลยเออ มันเป็นมือเนี่ยนะ
ที่เห็นเป็นมือ อ๋อที่เห็นเป็นมือเห็นใบหน้า
เห็นใบนงใบหน้าอะไร
นะนะครับว่าแต่ตะเคียนนี้ออกมันสวยมากเลย
มาเลยแต่มาจ้างให้เขาแกะสลักนะ ให้เช่าแกะนี่เพราะเขาแกะนี่เจ็ดพัน
อืม
ไปเช่าเขาทั้งหมดนี่มันหมื่นหนึ่งนี่เขาเอาเนี่ย
อืม
ไม้ก็ไม่ดีดอกแต่ว่าเขา เสียสละเอามาไว้ที่บ้านเขานะ ในสวนเขาก็เลยเขาให้บูชา
อืม
แล้วอยู่นานนี่ครับตรงนี้ กี่ปี
มาเอามาหลายปีแล้วประมาณห้าหกปีแล้วมั้ง
ห้าหกปีเนาะ
อืมประมาณห้าหกปีแล้วมั้ง
ช่างที่แกะตรงนี้ก็คนแถวนี้ครับ
คนอยู่อำเภอขุขันธ์เรานี่แหละ
อืม
เห็นเลย เห็นเห็นเลขเห็นอะไรนะ
อืม
มันถ้าเขาให้นี่ก็ ดวงดวงถูกกันนี่เห็นเร็วแม่ตะเคียน
รู้จักมีคนล่ำลืออยากให้มาหาอีกอยากมาขอโชคขอลาภที่นี่อีกขอให้แม่ตะเคียน ให้เลขที่ พระอาจารย์ให้เมื่อกี้เนาะ เป็นเลขที่เป็นเลขมงคลให้กับทุกๆคนที่มาดูที่ช่องแล้วก็ได้ซื้อถูกก็จะได้มาร่วมกันร่วมบุญกันที่วัดกันนะครับก็อยากให้ได้
วัดวัดอะไรครับ
วัดป่าพุทธอุทยาน
วัดป่า
เลขที่นี่เขาได้กันเมื่อคืนก็ น่าจะนี่อยู่เนาะ เกะแม่ตะเคียนได้สวย
เขาจะมีพลังเขาจะช่วยคนได้เขาบอก
เนาะ
อืม
อืม
ก็ทำบายศรีมาให้ท่าน
เออ ท่านจะได้มีพลัง
ท่านจะได้มี
บอก เขาไปบอกโยมอยู่บ้านสวายนู่น
อืม ไปบอกที่บ้านสบาย
นั่นแหละ
อันนี้อะไรแป้งที่เขาทำพิธีเมื่อคืน
ถ้าเรามาเรา คนมานี่เอาประสงค์บายสีมาถวายก็มีอะไรบ้างครับ ดีไม่ดีก็ถ่ายรูปไปเห็นเลยแหละ
เห็น
เห็นชัดเจ๊ะ เจ็บใจเลยแหละเลข
อืม ครับ
ก็ให้
นะ นี่ก็เป็นตะเคียนทั้งหมดใช่ไหม
ทำความสะอาดนั่นนี่
อืม เออขึ้นมาที่
นี่ว่าจะเขาให้ตีไอ้นี่ออก ว่าว่าจะทำใหม่อยู่
อ๋อ
ขยายไปอีกสัก สองเมตรไปนู่นนะ
อืมครับ
ขยายไปให้มันใหญ่นะ
อืม
ฝั่งนี้ไม่ต้องเอาออกเอาออกหมดเลยแต่ว่า จะเอาแค่นี้เลยแต่ว่าขยายเสาไปฝั่งนู้นนี่
อืมจะขยาย
แล้วขยายนี่ไปนู่นนี่ให้มันใหญ่นะ
จะขยาย
ทำไมถึงตะเคียนแม่ตะเคียนถึงได้มาอยู่ตรงนี้
ก็แต่ว่าชอบ
ชอบว่าต้องให้อยู่ตรงนี้
เออชอบแม่ตะ นี่แหละ อยากได้มาอยู่ เพราะคนอื่นเขาก็มีกันหมดแล้วแต่คนอื่นเขาไปเขาไม่เขาไม่ได้แกะสลักเหมือนเรานะเขาไม่ได้แกะเป็นรูป
อืม
แม่ตะเคียนเหมือนที่นี่เพราะที่นี่
ครับ
มันมีรูปชัดเจนแล้วก็รูปก็พอใช้ได้
อ่าแล้วที่พระอาจารย์นี่เอามาตั้งไว้ตรงนี้ คิดอย่างไรบ้างครับทำไมเธอไม่ตั้งทิศนู่นทิศนี่หรือว่ามีการ
ก็ไม่ได้ไม่มีอะไรเลยก็คืออยากอยู่ตรงนี้ก็อยากให้ อยู่นี่ติดกับทางนะพอผ่านผ่านไปผ่านโยมจะได้เห็น
อ๋ออยู่ติดกัน อ๋อ
คือโยมเนี่ยวันนั้นขับรถมาเรียกแกกลางวันเลยนี่
อ
กินืเรียกแกแกก็จอดรถอยู่นี่เลยแต่ไม่มีคน
ม โอ้พูด พูดแล้วขนลุกเลยผม
เออ เออเรียกแกเลย
อืม
แกบอกขับรถมาถึงนี่เนี่ยเรียกแกเลย
อืม
ครับ
แกก็เลยจอดรถอยู่นี่ ลงดูใครเรียกไม่มีคน
อืม
เออแม่ตะเคียนเรียกแก
อืม
พื้นที่นี่ เห็นไหมมันเงียบ
ครับเงียบมากเลยเขาขึ้นมาเมื่อกี้ก็ลำบากพอสมควรแล้วแหละ
อืมเงียบมากเลย อืม
อืม
มันก็หลายหลายกิโลจากนู่นมานี่กี่กิโลแล้ว
เงียบ จากปากทางลาดยาง
จากปากทางมา
ก็ไม่เกินสามกิโล
ใช่อ่ะ
ไม่เกินสามกิโล
ชมนะครับนี่ก็ดูรอบ
มีต้นนี้ ต้นมันใหญ่
ตะเคียนนะฮะ ก็ให้ดูรอบ
พอให้ เรียกนี่เข้าก็ได้เลยนะทำใหม่เลยนี่มันแออัด มันไม่นี่มันไม่ค่อย
ๆนี่ครับผมให้ดูโดยรอบเลยครับต้นตะเคียน
เจ๊ะเจ๊ะ จาง
ตุ๊กแกดำนะฮะคุณผู้ชม คุณผู้ชมใครเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับนี่คือตุ๊กแกดำ นะฮะ